สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราคลาสสิกมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะคันนี้ขายเงินสดนะคะ รถ benz สองแปดศูนย์เครื่องยนต์ สองจุดแปด ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ เกียร์ออโต้คันนี้ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ค่ะ แม็กลายแท้นะคะ ของวอลลินเซอร์นะคะ รถสวยมากๆเลยนะคะ มีมูนรูฟเป็นระบบไฟฟ้าอีกต่างหากค่ะ เป็นตัวยาวแล้วนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ ทั้งหน้าทั้งหลังค่ะ ด้านหน้าจะมี memory สาม จุดนะคะ ลายไม้รอบคันนะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทค่ะ มูนรูฟเป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะคะ ไฮโซมากๆเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ขายเงินสดนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนค่ะ ด้านหลังก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ มีแอร์ตอนหลังค่ะ เป็นรถคลาสสิกที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ ขับดีพร้อมใช้งานเลยค่ะ ราคาไม่แพงต่อรองได้นะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนค่ะ รถสวยมากๆเลยนะคะ ขับดี body สวยไม่มีอุบัติเหตุนะคะ ใครกำลังมองหารถคลาสสิกนะคะ เอาไว้สะสมนะคะ คันนี้เลยนะคะ ขับไปไหนมีแต่คนมองค่ะ body สวยมากๆเลยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุเลยนะคะ สภาพดีพร้อมใช้งานค่ะ รถปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ได้สภาพนี้ถือว่าสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ full option เลยค่ะ รถ benz สองแปดศูนย์ ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ เกียร์ออโต้คันนี้ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ